คำสั่งด่วนของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว หลังผลการประชุมหารือฉุกเฉินร่วมกับทางริชาร์ดฮิวช์ผู้อำนวยการกีฬาของเราไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอล และตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเอง ได้มีการสรุปข้อเท็จจริงออกมาว่า อนาคตของตัวสล็อตนั้นจะยังคงได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของทางลิเวอร์พูลต่อไปจะยังไม่มีการสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่ง แม้จะมีความพ่ายแพ้แบบยับเยินต่อทาง PSV ไอโฮเฟนถึง 4-1 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้มีการขีดเส้นตายออกมาแล้วว่าใน 2 นัดถัดไปนั้นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้เพียงแค่สถานเดียวเท่านั้น หาไม่แล้วตัวของทางสล็อตอาจจะรักษาเก้าอี้ของเขาเอาไว้ไม่ได้อีกต่อไป เรียกได้ว่าเป็นประกาศสิทธิ์แบบแรงที่สุดตั้งแต่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเคยมีออกมากับตัวของทางสล็อตเลยทีเดียว ขณะเดียวกันเขาเองก็มีการยืนยันว่าเราจะได้ 3 นักเตะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งต่างก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางอาริสันเบเกอร์ ฟลอเรนเวียตและตัวของทางฮูโกเอกิติเก นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจกับกรณีที่ตัวของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ไม่ได้ถูกใช้งานในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาชี้แจงแล้วว่าเหตุผลคนใดทำให้การแข่งขันนัดล่าสุดที่ดูอย่างไรเสียตัวของทางโกเมสก็สมควรจะออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเรา แต่สุดท้ายแล้วมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคยครับ หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงกันแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยครับเพื่อนๆ หลังจากในตอนนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าทีมของเราเจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นกรณีในตำแหน่งแบ็คขวาที่ทำให้เราแทบจะไม่เหลือตัวเลือกเลย ทั้งในรายของทางเชเรมี่ฟริมปงและทางคอนอร์แบดลีย์ก็ได้รับบาดเจ็บตรงกันแบบไม่ได้นัดหมายทำให้ตัวเลือกของเราณเวลานี้มีแค่ตัวของทางโจโกเมสและทางคาวินแลมซี่ที่เขาเองก็ร้างราสนามไปนานแทบจะไม่ได้รับโอกาสเลย ขณะเดียวกันมันก็มีการขยับเอาตัวของทางโดมินิกโซบอสไลน์หรือแม้กระทั่งทางเคอร์ติสโจนสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปลงสนามในตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อย work เสียเท่าไหร่ นอกจากนี้บรรดาคนอื่นๆที่มาได้รับบาดเจ็บไปเพิ่มเติมอย่างในรายของทางฟอร์เรนเวียตที่เจ้าตัวก็ไปโชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างการที่เขาเดินทางไปรับใช้ทีมชาติเยอรมันในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้มันมีข่าวดีแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อเขาน่าจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราได้แล้ว แม้ว่าจะคงต้องลุ้นหนักว่าจะมีส่วนร่วมในเกมการแข่งขันตอนช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่เราจะเผชิญหน้ากับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามลอนดอนสเตเดียมได้เลยหรือไม่อย่างไรกัน อีก2คนที่ก็มีปัญหาในการแข่งขันนัดล่าสุดอย่างในรายของทางอาริสันเบเกอร์ที่เจ้าตัวก็มามีอาการป่วยทำให้เขาไม่สามารถจะลงเฝ้าเสาช่วยทีมของเราได้ในการแข่งขันกับทาง PSV Eindhoven ก่อนจะส่งทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ลงไปเผชิญหน้ากับหายนะในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวแทนเจ้าตัวก็ได้ผายฟื้นกลับมาจากอาการป่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตัวของทางเอเกติเกที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บหนักอะไร ซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ตัวของทางสล็อตได้มีการออกมาอัปเดตระหว่างงานแถลงข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเอง อาริซอนสามารถจะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วเราหวังและก็คาดว่าเขาจะพร้อมลงเล่นในการเผชิญหน้ากับทางเวสต์แฮมนะสล็อตกล่าวฟลอเรียนเองเขาจะมีวันฟื้นฟูเป็นวันสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ดังนั้นเราอาจจะเห็นเขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมได้ในวันเสาร์ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ส่วนตัวของทางฮูโก้นั้นก็อยู่ในวันของการพักฟื้นแต่พวกเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่มาดูกันเกมมาเร็วไปเร็วแต่มันไม่น่าจะมีปัญหาใดๆจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวสล็อตก็จะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บและอาการป่วยของนักเตะนั้นก็อย่างน้อยๆก็น่าจะมีข่าวดีให้เราพอจะใจชื้นขึ้นมาได้บ้างกับสถานการณ์ที่ทีมของเรากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ทั้งในเรื่องของฟอร์มการเล่นและเกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจโดยตรงดังนั้นหากมันมีกำลังเสริมที่ต่างก็เป็นนักเตะแกนหลักคนสำคัญของทีมเราหายกลับมาช่วยเหลือสโมสรได้อีกครั้งมันก็ถือเป็นข่าวดีในเชิงบวกในสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นและจะเป็นแรงกระตุ้นให้ทีมของเราสามารถจะเดินก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงมากกว่าเดิม ทีนี้เรามาดูเรื่องราวเรื่องต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆกับกรณีของตัวโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรา ซึ่งอันที่จริงแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่น่าจะได้รับโอกาสลงสนามมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแต่เราก็ได้เห็นกันว่าแม้ทีมจะเจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บเล่นงานในตำแหน่งแบ็คขวาและตัวของทางโกเมสก็น่าจะเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆที่สมควรจะได้ลงเล่นในสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ว่าเราก็ยังเห็นทางสล็อตคงจะเมินตัวของทางโกเมสต่อไปเรื่อยๆหรือแม้แต่ในตำแหน่งปากหลังตัวกลางที่ทางอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ทำผิดพลาดแล้วผิดพลาดเล่าส่งผลให้ทีมของเราเสียประตูนับครั้งไม่ถ้วนแต่ตัวของทางสล็อตก็ยังมีการส่งเขาลงสนามเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงต่อไปโดยที่ตัวของทางโกเมสก็ได้แต่นั่งมองดูตาปริบๆจนหลายคนมีการตั้งข้อสังเกตเลยว่าอันที่จริงทางสล็อตมีการไม่ชื่นชอบในตัวของทางโกเมสหรือไม่อย่างไรกันมันจะมีเหตุผลกลใดกันที่ทีมสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดนี้แต่ก็ไม่ยอมให้โอกาสเขาได้ลงเล่นบ้างทั้งที่ตัวของทางโกเมสก็ผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วมากมายตั้งแต่สมัยที่ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราอย่างกลุ่มบังเหียนอยู่และโดยเฉพาะหากย้อนกลับไปในฤดูกาลที่เราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ตัวของทางโกเมสในยุคของคล็อปเองก็เคยเป็นแกนหลักสำคัญของทีมเราด้วยซ้ำไปมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามกับในรายของทางโจเอลมาติฟอยู่ตลอด ล่าสุดตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการออกมาอธิบายถึงสาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเหตุใดกันในการแข่งขันนัดล่าสุดกับทาง PSV ตัวของทางโกเมสจึงไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอย่างที่แฟนบอลหลายๆคนรวมไปถึงบรรดากูรูทั้งหลายมีการคาดการณ์กันเอาไว้ ซึ่งอันที่จริงก่อนหน้านั้นตัวของทางสล็อตก็เคยออกมาบอกไปแล้วครั้งหนึ่งว่าตอนเกมการแข่งขันกับทาง Nottingham Forest ตัวของทางโกเมสนั้นก็ถึงขั้นที่เขามีการจะต้องใช้การฉีดยาเพื่อรับอาการปวดดังนั้นอันที่จริงเขาเองก็ไม่ได้มีสภาพความฟิตเต็มร้อยและทางสล็อตก็มีการออกมาเน้นย้ำในประเด็นนั้นอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าอันที่จริงเขาควรจะได้ลงสนามในบางช่วงบางตอนของเกมกับทาง PSV ตัวของทางโจโกเมสนั้นใกล้จะกลับมาได้แล้วนะสล็อตกล่าว เขาน่าจะมีส่วนร่วมในเกมกับทาง PSV ได้เช่นกันในแง่ของโอกาสการลงสนามแต่เมื่อเราเป็นฝ่ายตามหลัง2ประตูต่อ1หรือ3ประตูต่อ1ผมมักจะเลือกเปลี่ยนตัวลูกลงสนามมากกว่านะ แล้วการจะให้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตอนนี้มันก็เป็นไปได้อย่างแน่นอนด้วยอย่างไรก็ตามตัวของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ไม่ได้ฝึกซ้อม2วันก่อนเกมนั้นเขามีความเสี่ยงเล็กน้อยในช่วง2วันก่อนหน้า จากนั้นคุณก็มีแนวรับที่เหลือไม่เยอะอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและการที่คุณมีผู้เล่น2คนที่อาจจะลงสนามได้ไม่เต็มครบ90นาทีนั่นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน ผมจึงมีการตัดสินใจเก็บเขาเอาไว้เพื่อเกิดกรณีที่ตัวของทางอิบรูได้รับบาดเจ็บและเผื่อเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัว2ตำแหน่งเพราะหากเป็นแบบนั้นเราอาจจะเหลือกองหลังเพียงแค่1หรือ2คนเท่านั้น ซึ่งจากคำยืนยันนี้ของตัวสล็อตก็จะเห็นได้เลยว่าความอธิบายของเขาที่พยายามจะชี้แจงออกมาต่อสาธารณะก็คือนอกเหนือจากตัวของทางโกเมสเองจะมีปัญหาแล้วตัวของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ไม่ได้ฟิตเต็มร้อยดังนั้นหากเขาส่งทั้งโคนาเต้และตัวของทางโกเมสลงสนามไปพร้อมกันแล้วเกิดทางอิบรูมันได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมเขาก็จะไม่มีคนที่สามารถจะเปลี่ยนตัวลงไปแทนได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาพยายามจะบอกว่าทำไมถึงต้องให้ตัวของทางโกเมสเป็นตัวสำรองไปก่อน แต่มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจากเสียงเรียกร้องที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแบบนี้โอกาสที่ทางโกเมสน่าจะได้ลงเล่นในอนาคตอันใกล้นี้ก็น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับควันหลงของผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเราปราชัยแบบยับเยินต่อทาง PSV ไป 4-1 และนั่นก็ส่งผลให้ในการแข่งขัน 12 นัดหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการทีมของเราพ่ายแพ้ไปถึง 9 เกม นั่นทำให้หนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ารู้สึกรู้สากับผลการแข่งขันเหล่านั้นมากที่สุดก็คือในรายของทางเวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมของเราหลังจากก่อนหน้านี้เขาเองก็มีการออกมายืดอกแสดงความรับผิดชอบเลยว่านอกเหนือจากตัวของทางผู้จัดการทีมแล้วบรรดานักเตะเองก็ต้องแสดงความรับผิดชอบในสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นเพราะพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมทำผลงานได้อย่างตกต่ำมากขนาดนี้ ทั้งนี้ตัวของทางฟานไดค์ก็มีการขึ้นโพสต์เอาไว้ใน IG Story ของเขาด้วยข้อความดังต่อไปนี้เพื่อเป็นการสื่อสารมาถึงบรรดาเดอะคอปทั้งหลายโดยตรงอีกด้วย เรากำลังเผชิญหน้ากับหนึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของเส้นทางนี้แต่เราจะไม่ยอมให้มันกลายมาเป็นตัวกำหนดเราหรอกนะฟานไดค์โพสต์เอาไว้ เราจะลุกขึ้นจากตรงนี้ผมเชื่อมั่นในทีมนี้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี เราไม่เคยได้รับมอบอะไรทั้งนั้นแต่เราต่อสู้ด้วยทุกอย่างและช่วงเวลาก็ไม่ได้แตกต่างกัน เราไม่ยอมแพ้เราไม่ถอดใจทุกความท้าทายคือโอกาสเราต้องเติบโตไปด้วยกันประคองกันขึ้นมาและแสดงให้เห็นถึงพลังที่มีอยู่ภายในตัวเรา ถึงแฟนๆได้โปรดสนับสนุนเราต่อไปตอนนี้เราต้องการกันและกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของตัวฟานไดค์ก็จะเรียกได้เลยว่าเขาเองต้องการการสนับสนุนจากผู้เล่นคนที่ 12 ภายในสนามอย่างที่เป็นเสมอมาซึ่งนั่นไม่ใช่ตัวของทางผู้ตัดสินแต่มันคือแฟนบอลของเราที่คอยส่งเสียงเชียร์เป็นแรงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเป็นกำแพงเหล็กให้กับพวกเขาได้พักอิงเวลาที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดีในตอนที่ทีมของเราสามารถจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนั้นแฟนบอลก็จะเป็นตัวสนับสนุนชั้นยอดแต่พวกเขาโดยปัจจุบันดานักเตะรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดจะต้องการแฟนบอลมากกว่าครั้งไหนๆก็คือในช่วงเวลาที่สโมสรกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตแบบนี้นั่นแหละครับ แน่นอนว่าแฟนบอลอย่างเราสามารถจะรู้สึกผิดหวังได้รู้สึกท้อแท้กับผลงานแข่งขันที่เกิดขึ้นได้แต่เราก็จำเป็นจะต้องตามเชียร์ทีมของเราเพื่อให้พวกเขาสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง แล้วนอกเหนือจากในรายของทางฟานไดค์แล้วอีกหนึ่งคนที่ก็รู้มีการออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าโซเชียลมีเดียของเขาด้วยเช่นเดียวกันก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเองซึ่งอย่างที่เพื่อนๆก็รับทราบกันดีอยู่แล้วว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขาที่เจ้าตัวยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วมันก็น่าจะส่งผลกระทบต่อสมาธิการลงเล่นของเจ้าตัวแต่ละเกมจนทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาค่อนข้างที่จะแกว่งและนำมาซึ่งการเสียประตูของทีมเราในหลายต่อหลายโอกาส นั่นทำให้ทางตัวของทางโคนาเต้เองก็มีการออกมาโพสต์เอาไว้เป็นโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาพร้อมด้วยภาพประกอบกับการที่เจ้าตัวอยู่ในสนามในเกมการแข่งขันกับทาง PSV Eindhoven ด้วย เราต้องเผชิญกับช่วงเวลานี้อย่างตรงไปตรงมานะโคนาเต้โพสต์เอาไว้ในแคปชั่นของเขา คำวิจารณ์ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลและเราจะต่อสู้กลับในทุกครั้งเราผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ในช่วงเวลาแบบนี้แฟนบอลคือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด คนที่ยืนอยู่เคียงข้างเราทั้งในช่วงเวลาที่ดีและในช่วงเวลาที่ย่ำแย่คนที่ร้องเพลงให้กับเราแม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเสียงของพวกคุณและการสนับสนุนของพวกคุณนั้นมีความหมายกับทุกอย่างของเราเรารู้ดีว่าเราจะต้องพัฒนาและเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อพวกคุณอยู่เสมอก่อนที่จะปิดท้ายเป็นอีโมจิรูปหัวใจสีแดง2อัน ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางฟานไดเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าโทนเสียงของเขาก็ไปในทิศทางเดียวกันกับกัปตันทีมอย่างในรายของทางฟานไดต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนบอลดังนั้นเราในฐานะบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายจะทิ้งทีมในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้คุณผิดหวังได้แต่คุณจะจำเป็นจะต้องเชียร์และเป็นกำแพงคอยหนุนหลังให้กับบรรดานักเตะรวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชและตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองหากเขายังได้อยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปเราก็ต้องคอยเชียร์ให้เขาพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้แม้ว่าเราเองอาจจะไม่พึงพอใจในผลงานของเขาซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่ามันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่หากในตอนนี้เขายังอยู่ในตำแหน่งเราก็จำเป็นจะต้องทำให้เขาพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตกันไปแล้วท่ามกลางกระแสข่าวลือรวมไปถึงเสียงเรียกร้องจากบรรดาแฟนบอลทั้งหลายว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสักทีพวกเขารับมันไม่ไหวอีกแล้วหลังจากที่เราพ่ายแพ้มาแบบยับเยิน 3-4 นัดติดต่อกันนับเฉพาะเกมที่เราถูกยิงขึ้น3ลูกไปก็มีทั้งในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บุกไปแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียม0-3 จากนั้นก็มาแพ้คาบ้านให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์เดียวกันก่อนจะมาโดนทาง PSV ยำใหญ่ไปอีก4-1นั่นทำให้ในตอนนี้อนาคตของตัวสล็อตเองก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายแต่หนึ่งในคนที่มีการออกมาให้กำลังใจกับตัวของทางสล็อตอย่างเต็มที่ก็คือทางโทมัสแฟรงก์กุนซือคนปัจจุบันของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากเขาเชื่อว่าทางสล็อตยังคงเป็นคนที่เหมาะสมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป อาร์เน่เป็นโค้ชที่ไม่น่าเชื่อเลยนะจากผลงานของเขาที่ทำเอาไว้กับทางเฟเยโนร์ดลิเวอร์พูลมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆแฟรงก์กล่าว ดังนั้นเขาเองจะหาเส้นทางออกจากสถานการณ์นี้ได้อย่างแน่นอนแบบ 1,000% เลย ผมรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะแต่เขายังคงใจเย็นเขาและทีมงานสตาฟโค้ชของเขาจะหาวิธีการมาแก้ไขปัญหาและพวกเขาก็จะลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในฟุตบอลผู้จัดการทีมบางคนสโมสรบางแห่งได้รับอภิสิทธิ์ไม่ต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากนะบางทีอาจจะเป็นแค่เกมเดียวส่วนคนอื่นนั้นอาจจะเจอกับช่วงเวลาแบบนั้นอย่างยาวนาน ใช่เลยมันจะต้องมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่บ้างแหละแล้ววิธีการที่คุณจะกลับมาได้มันคือกุญแจสำคัญ ผมเห็นด้วยนะกับคุณบางครั้งมันก็มีเกมหนึ่งที่ถูกมองว่าโอ้มันคือหายนะแล้วนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่แค่ช่วงตรงกลางธรรมดานั่นแหละ ผมอาจจะไม่ใช่โค้ชที่เก่งที่สุดในโลกหลังจากที่เราบุกคว้าชัยชนะเหนือทางซิตี้ได้และผมก็อาจจะไม่ได้เป็นโค้ชที่ย่ำแย่ที่สุดหลังจากที่เราพ่ายแพ้ในเกมการแข่งขันนัดใดนัดหนึ่ง แต่มันก็เป็นแบบนี้เสมอนั่นแหละนี่คือวิธีการที่เราจำเป็นจะต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาซึ่งมันจำเป็นจะต้องเอาชนะได้ด้วยเรื่องของเวลา จากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของตัวโทมัสแฟรงค์เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าในมุมมองของคนภายนอกอันที่จริงก็ยังมีบางส่วนที่ให้การสนับสนุนตัวของทางสล็อตแต่ก็มีบางส่วนในสื่อสังคมออนไลน์ก็ต้องออกมาบอกว่าผู้จัดการทีมของคู่แข่งก็ต้องอยากจะเห็นตัวของทางสล็อตคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไปสิในเมื่อผลงานของเรามันย่ำแย่ขนาดนี้ใครกันจะอยากเห็นผู้จัดการทีมที่ทำผลงานได้ดีมาคุมสโมสรอย่างลิเวอร์พูลมันยิ่งจะกลายมาเป็นหงส์ติดปีกกันเข้าไปใหญ่ซึ่งมุมมองเหล่านี้ก็สามารถจะแสดงความคิดเห็นกันออกมาได้ทีนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญและกลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักในวันนี้กันเลยครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้เห็นทางอินดี้ไคล่านิวส์เป็นคนออกมาเปิดประเด็นเลยว่าทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเรามีการเรียกประชุมฉุกเฉินร่วมกับตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนดังและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลขณะที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ถูกเชิญมาที่สนามซ้อม AXA Training Center ของสโมสรเราเพื่อเข้าประชุมฉุกเฉินดังกล่าวข้างต้นด้วยตัวของเขาเองอีกด้วย ล่าสุดก็เป็นทางอินดี้ไคล่านิวส์เจ้าเก่าหน้าเดิมมีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าผลของการพูดคุยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราก็มีประกาศสิทธิ์มีคำสั่งลงมาแล้วว่าตัวของทางสล็อตนั้นจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในการแข่งขัน2นัดถัดไปหาไม่แล้วชะตาของเขาในทีมแอนฟิลด์ของเราอาจจะสิ้นสุดลงเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยครับเพื่อนๆที่เราได้เห็นทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการออกมาพูดในลักษณะดังกล่าวข้างต้นเพราะก่อนหน้านี้โทนเสียงที่ออกมานั้นก็มักจะเป็นว่ายังคงให้การสนับสนุนตัวของทางสล็อตมาโดยตลอด แต่หากสิ่งที่ทางอินดี้ไคล่านิวส์มีการโพสต์ออกมาในครั้งนี้นั้นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้มันมีการขีดเส้นตายออกมาแล้วและหากสล็อตไม่สามารถที่จะทำได้ตามนั้นบางทีเก้าอี้ของเขามันจะไม่ได้มั่นคงอีกต่อไปและอาจจะถึงเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นภายในทีมของเรา ซึ่งข้อความที่ทางอินดี้ไคล่านิวส์มีการลงเอาไว้จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ข่าวเจาะพิเศษการประชุมฉุกเฉินของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้สิ้นสุดลงแล้วอาร์เน่ สล็อตได้รับคำเตือนสุดท้ายเพื่อให้เขาพลิกฟอร์มการเล่นกลับมาให้ได้พวกเขาคาดหวัง6คะแนนเต็มจาก2เกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางอินดี้ไคล่านิวส์เราก็มาดูกันเลยว่า 2 เกมถัดไปของทางลิเวอร์พูลเรา นัดแรกก็คือในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามลอนดอนสเตเดียม จากนั้นเราจะได้กลับมาลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ของเราด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ซึ่งหากตัวของทางสล็อตยังไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะใน 2 นัดนี้ได้ บางทีเราอาจจะได้เห็นผู้จัดการทีมคนใหม่ก้าวเท้าเข้าสู่ประตูของทางสนามแอนฟิลด์ของเรากลับมา ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางสล็อตโดยตรง หลังจากเขาในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันกับทางเวสต์แฮมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หนึ่งในประเด็นที่เขาถูกจี้ถามก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขานั่นเอง หลังจากการประชุมหารือกับบรรดาผู้บริหารของทีมเรา ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็มีข้อสังเกตที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดเล็กความรู้กันสักเล็กน้อย เพราะหากเราดูกันเหมือนว่าปกติแล้วงานแถลงข่าวก่อนเกมเราจะมีขึ้นในวันศุกร์หรือไม่ก็เป็นวันเสาร์ แต่เห็นไหมครับว่าในการแข่งขันตอนสุดสัปดาห์นี้นั้น เราจะลงสนามเจอกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ แต่กลับมีการจัดแถลงข่าวขึ้นในวันพฤหัสบดี ซึ่งปกติแล้วนั่นไม่ใช่สิ่งที่สโมสรของเราทำกันเป็นแบบทั่วไป อันที่จริงสถานการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ย้อนกลับไปตอนที่ตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปยังกุมบังเหียนอยู่ ซึ่งท้ายที่สุดงานแถลงข่าวในครั้งนั้นก็ลงเอยด้วยการที่ทางคล็อปมีการประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่งหลังจากจบฤดูกาล แต่ในเคสของตัวสล็อตตอนแรกผมก็สงสัยว่าเมื่อทีมของเรามีการจัดงานแถลงข่าวในวันพฤหัสบดีเช่นนี้ จะมีการประกาศการอำลาตำแหน่งของตัวสล็อตออกไปหรือไม่อย่างไรกัน แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่เป็นเช่นนั้น แม้ว่าในตอนนี้จะมีการขีดเส้นตายให้เขาแล้วก็ตามที ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวของทางสล็อตมีการพูดถึงอนาคตของเขาเอาไว้อย่างไรกันบ้างเมื่อถูกสอบถามว่าเขามีโอกาสได้พูดคุยกับตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์และผู้บริหารของสโมสรเราแล้วหรือไม่ สล็อตก็ได้ตอบว่า ใช่ครับเรามีการพูดคุยกันเหมือนเดิมตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่ ผมเองจะต้องเดินหน้าสู้ต่อไป สล็อตกล่าว เราพยายามพัฒนานั่นคือสิ่งที่ทุกคนกำลังพยายามทำแต่บทสนทนาก็ยังเหมือนเดิมกับที่เป็นที่ผ่านมา1 ปีครึ่งตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่นี่ มันมีแรงกดดันเยอะมากเลยนะถ้าคุณมาทำงานกับสโมสรใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นหากคุณพ่ายแพ้มากกว่าที่สโมสรนี้คุ้นเคยมันก็ย่อมจะต้องมีแรงกดดันเข้ามาอยู่เสมอ ปีที่แล้วแรงกดดันคือการคว้าแชมป์แต่ตอนนี้มันเป็นแรงกดดันที่แตกต่างออกไป บางทีงานของผมอาจจะง่ายกว่าเพราะผมไม่จำเป็นต้องลงสนามด้วยตัวเองมันยากสำหรับนักเตะทุกคนเมื่อเราโดนนำหลังจากผ่านไป5นาทีและเราก็ทำผลงานได้ดีในครึ่งแรกแต่กลับมาเสียประตูในครึ่งเวลาหลังเราโดนกระแทกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นเราจะสู้ต่อไปนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ดีมากๆในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วและมันคือขั้นต่ำสุดที่เราคาดหวังจากผลงานตลอด90นาที จากข้อความดังกล่าวข้างต้นเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่านี่แหละคือสิ่งที่ตัวของทางสล็อตก็ได้รับความกดดันมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับและเขาก็ยืนยันว่ามันมีการประชุมหารือกับทีมงานผู้บริหารของเราจริงซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วจากเส้นตายที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปได้ขีดเอาไว้และโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาได้มอบให้กับตัวของทางสล็อตนั้นเจ้าตัวจะสามารถคว้ามันเอาไว้ได้หรือไม่หรือสุดท้ายแล้วเขาเองจะยังคงล้มเหลวต่อไปจนทำให้เจ้าตัวต้องเสียงานนี้ออกไปแบบไม่มีวันหวนกลับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ